คิดก่อนเราจะช่วยหอยยังไง
คิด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 
นี่ต้นไม้
จะเอาไม้อ๋อไม้ใส่มัน
เอาไม้ใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไงดีเนี่ย
วันนี้มาพบกับน้องของ
ฝัง
น้องขวัญอยู่ไหนคะตอนนี้
อยู่ฟ้า
มาไหว้พระที่ไหนคะ
อันนู้
ฮะ มาที่ไหนคะลูก
มา
มา วัดเขาตะแบก ใช่ไหม
ใช่
นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย นี่มากับแม่เด่นด้วย ใช่ไหมอุ้ย
ไม่รู้ดู
สวยไหม
เรื่องฟ้าเต็ม
มันเป็นเหมือนโบเลยเนาะเขามาผูกเหมือนโบเลยใช่ไหมลูก ขวัญร้อนไหม
เหม็นบัว
เหมือนโบเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบันไดตรงนู้นกันใช่ไหม
หนูบังโกย
น้องขวัญจะขึ้นไปไหม ฮะ
หนูปังที่มาด้วย
ขึ้นไหวเหรอ
เจ๋ว หนูปังเจ๋ว
เสียวเลยเหรอ นู่นป๊าป๊าไปนู่นแล้ว
มีเป้งด้วยแป้งมา วักอะไรอ่ะวักอะไรอ่ะ
วัดเขาตะแบก
เป็ด
เพื่อนๆมากันไหม
เหม็นเหม็น ปัว
สะพานอยู่ตรงนู้น
ไม่ติ้งปังเนี่ย
เพื่อนๆน้องขวัญมาถึงทางขึ้นแล้วนะ อ่ะไปน้องของขวัญพาเพื่อนๆขึ้นหน่อยนะ นี่ทางขึ้นบนวิหารไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ
ขึ้นทางนี้ดีกว่า
ไกลมาก
ทางนี้มันเมื่อยเลยนี่ปวดขา
นี่ ทางขึ้นเป็นแบบนี้เลย
ไปทางนี้ดีกว่านี่เขาคือว่าให้เอารถขึ้นวะ
<laughs> อุ้ย ดูทางขึ้น
บอกไม่ได้ปั๊บ
เป็นหมวกใช่พัดอยู่ หมวกแต่มันพัด
นี่ ตากับยาย <laughs> นู่นแม่เด่นของของขวัญกำลังเดิน ทางขึ้นโอ้ ร่มรื่นมากเลย นู่นมีวิวด้วย วิวตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยกูคือว่าเป็นหยังวะ
<laughs> ยายเดินไม่ไหวแล้วน้องขวัญ
กูก็นักวะ
<laughs>
มันถอดเกิบยางเนี่ย
ดูทางขึ้นนะ เฮ้ยเสียงอะไร ของขวัญมีสัตว์ด้วยนะ
จัดด้วยเหรอ
ใช่มีสัตว์ด้วย น้องขวัญเหนื่อยไหม
ถ้าจังสี่กูมาได้วัดลงทางนั้นก็ลงได้
มันเริ่มชันแล้วนะ
เปล่า
เริ่มจะมีเสียงหอบ
เป๋าหนู
หอบแล้วก็เหนื่อย
ให้แม่ถือให้ไหม
เฮ้ย
นี่ต้นถวัน
แม่เริ่มเหนื่อยแล้วจ้ะ
เนี่ยนะเนี่ย
ป๊าเหนื่อยเปล่า ป๊าป๊าของขวัญสู้ไหมไหนสองนิ้วดิชูสองนิ้วสู้สู้
ไม่รู้มีตัดด้วยเหรอ
ใช่ เฮ้ยป๊าป๊าเดินขึ้นไปก่อนนะแม่ของขวัญเหนื่อยไหม
เนี่ยไผ่ขึ้น
จ๊ะเอ๋เห็นหน้าดิ
อันนี้เขาปลูกแต่ข้างๆอย่างเงี้ยปลูก
เออเนี่ยมันขึ้นเหมือนปลูกเลยนะ
อันนี้เขาปลูก
เนี่ยไผ่
ดูนี่แหละ
นี่น้องนี่น้อง
อันนี้มันเป็นไผ่โต
น้อง
ทำกลางธรรมชาติ
นี่น้องนี่น้องนี่น้อง
นกที่ไหนอะ
น้องอะไร ตัดต้นไม้เก่า
โอ้ยลงไปยังเนาะ
อยู่ในเขาอะเหรอ
นก มดอะไรไม่รู้
เฮ้ยมีมดด้วย
มดอะไรไม่รู้สีเขียว
เนี่ย มดอะไรอะลูก
เนี่ยมันกำลังกัดหอย
โอ
โอ้มดกินหอย
้
กลัวป่ะ
ห่อนกลัวไหมดูมดอะไรอะ
มดกัดหอยอุ้ยมันยังไม่ตายนะหอยมันยังไม่ตาย
หอยทากเหรอ ใช่ไหมป๊าป๊า ขวัญเห็นไหม มดอะไรอะลูก
มองเอาหน่อย
ม
กินใน
อ๋อมดกำลังกินหอยไง
นี่มดมันเอาหอยไปกิน มันลากหอยไปกินแล้วเราจะช่วยหอยไหม
เอาไม้
เอาไม้ทำไง คิดดิ
<laughs>
คิดก่อนเราจะช่วยหอยยังไง
คิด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 
นี่ต้นไม้
ต้องเอาไม้อ๋อไม้ใส่มัน
ทำไมใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไงดีเนี่ย แย่แล้วมันจะเอามันลากหอยไปไกลแล้ว เราจะช่วยหอยไหม
ไม่อยากมัง
เดี๋ยวไปเหยียบมันได้ไงอ่ะ
ป้าว่าเราต้องหนีแล้วแหละมันมาหาเราแล้วเร็ว
ไป
เร็ว
เราต้องหนีกันแล้ว
มีสัตว์ด้วยเหรอ
มีสัตว์ด้วยสิบนเขามันก็ต้องมีสัตว์ด้วยลูก สัตว์เยอะแยะเลยมีนกด้วยนะ มีผีเสื้อด้วยผีเสื้อตัวใหญ่ด้วย
สีอะไรอ่ะ ฟังหน่อยจัง
ป๊าป๊าพาน้องของขวัญมาฝึกความอดทน
โอ้ยนักก
ไหนน้ำตก
นี่
<laughs> มีน้ำตกด้วยเขาบอก
ไม่ใช่น้ำตก วังปักเก่ง วังปักเก่ง
อ๋อลมพัดแรงด้วยเหรอ
วังปักเก่งไอ้
<laughs>
ไม่เก่งไปไหนแล้วว่ะ
รถกลับไปได้อยู่ครับ กลับไปเลย
ไปไกลแล้วนู่น ยายขึ้นไปสูงแล้ว บอกรอของขวัญด้วยบอกสิ เรียกดิ
สีหน่อยเลย
อ่ะถือแม่ถือให้แม่ถือให้
แป้งหนูไปดูว่าอะไรอ่ะ หนูดูว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
วัดตะแบกลูก
ว่าเป็ดหนูไปว่าเป็ดมา
อ๋อไปวัดตะแบกมา
เห็นไหมหนูจริงว่าเป็ดแล้ว
อ๋อ เดินดีๆนะขึ้นไหวเปล่า
ไม่ เก่งไปนุ่งแล้ว
<laughs> ไม่เด่นไปนู่นแล้ว
ฮะ
ไม่เด่นอยู่สูงเลย
จริงเลย ไปไหนแล้ว
มีแต่ธรรมชาติน้องขวัญอย่าไปเดิน ข้างๆอย่างนั้นนะลูก
ป่ะ
ให้ป๊าป๊าจับมือป๊าป๊าจับมือลูกหน่อยเร็ว ป๊าป๊าลูกไม่ไหวแล้ว
มา มาอุ้ม เหนื่อยยัง
ดูหน้า
ไม่บอกแล้ว ทนมันไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ต้องให้ปลาอุ้มแล้ว พร้อมยัง
พ่อแม่
พร้อมแล้วลุยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
ป๊าป๊าแบกต่อ ไป ดูทางสิทุกคน โอ้
ยอนระวังด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนทีเดียวเลยแล้วกัน แม่เริ่มไม่ไหวแล้ว
โอ้ยมังปักเอ๊ะ
เนี่ยยายมาดูสิ ยายจะขึ้นไปอีกแล้วเนี่ย
หนูจิ้งอาจารย์เลยหนูฝังเขียว
นับไปเลยเนี่ยเดินนับไปเลย
โอ้
เป็นจ๋าหนูฝังเขียวมาก
อ๋อ เพื่อนๆจ๋าของขวัญเสียวมาก
300 คันนั่น
ต้องปังเสี่ยวมาก
โอ้ย
โอ้ยไป
ตอนพุทธแพทย์แพทย์สูง ยังเห็นตัวกล้าว่าแท้
ยายฝังด้วย
<laughs> เราของปังด้วย
มาดี
ไปไปไปตาอุ้มไปไปมาโอ้ยไม่
ไปด้วยก็มาดี ไม่เขาจะเดินเขาจะเดิน
ไป
ตากับยายเขาจะสู้
มา
มามาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเค
มาเร็ว ไปไป
นู่นนู่นนู่นเรียกนู่นเรียกนู่นมามามา
แม่เด่นเรียกแม่เด่นก่อน
ไม่เก่งมา
เขาจะเดินขึ้นเองด้วย ไม่ให้จับด้วย
เอ้ยบอกให้จับ
หนูจิ้งสูงใหญ่มากเลย
หนูจะขึ้นเองเหรอโหสูงใหญ่มากเลย
มาเลย
สูงใหญ่มากเลยไป
ให้ป๊าอุ้มมาลูก
จริงได้จริง
ใกล้ถึงแล้วนั่นไงใกล้ถึงแล้ว
โอ้ยนาทีแรกเดือนเขาก็ออก
พ่อน้ำ
พ่อหนาม
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลย โอ้ย ชันมาก นี่ตอนนี้น้องขวัญมาอยู่ ข้างบนเขาตะแบกแล้ว
ถอดเท้า
บาปเจ้ายางเสร็จ
มาอยู่โบสถ์แล้วนะคะทุกคน ของขวัญถอดรองเท้าก่อนลูก เราจะเข้าไปไหว้พระกัน เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อน ไหน เดี๋ยวน้องขวัญไปไหว้พระนะลูกนะ โอเคไหม ข้างในเป็นแบบนี้เลย
มีเหรอด้วย มีเหรอ
เบาๆลูกเบาๆ มาไหว้พระ ถอดหมวกด้วยลูก หมวกออก
ไม่อยากด้วยเหรอ
เราห้ามเสียงดัง ไม่ต้องเขย่าหรอกลูก ของขวัญไม่ต้องเขย่าหรอกโอเคไหม
ไปดูหนูหมาใหญ่
ขวัญจะไปตีของ เอาตีป๊าป๊าเลย
ดีเลยลูกดีตรงนี้
มี3 ครั้งหรอก
ดีอีก
พ่อ
นี่ของนี่
สาธุด้วย
ดีอันนี้ไหม
สาธุ ยายก็มาตีเหมือนกัน
นี่ ทีนึง
โอ้ ไป สาธุทางที่เรา เดินลงมาจากโบสถ์ข้างบนเมื่อกี้นะคะทุกคน ดูสิ มองเห็นวิวหมดเลย สวยมาก ป๊าป๊ากับนี่น้องขวัญมาอยู่ร้านข้าวที่ตรงวัดตะแบกใช่ไหมกำลังรอกินข้าวใช่ไหมคะลูก
อืม
บรรยากาศตรงร้านกินข้าวดูดิ บรรยากาศดีมากเลย มากับตากับยายด้วย ร้านอาหารสะอาดนะ น่ากินด้วย อุ้ยจาม อุ้ยจาม <laughs>
โฟมไม่กินเหรอ
เดี๋ยวเรารอกินข้าวก่อนนะ
ไม่
อร่อยยังเลย อร่อยไหม ชื่นใจยัง
ไปแล้ว
ชื่นใจแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้น้องของขวัญต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง หันมามองด้วยสิ บ๊ายบาย <laughs> เยี่ยม